ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้แม่เต่าพามาชม ความสวยความงามในยามเช้านะคะหลังจากฝนตก ที่สวนรับตะวันพันไม้สกลนครโดยแม่เต่านะคะวันนี้ให้มาชมบอนสีสวยๆที่แม่เต่าได้เลี้ยงเอาไว้เยอะแยะเลยค่ะมองไปทางโน้นนะคะตู้บอนทั้งนั้นเลยแต่วันนี้คัดออกมาไปเห็นแล้วรู้สึกว่าโดดเด่นก็เลยเอาออกมาให้ได้ดูได้ชมกันในวันหยุดวันเสาร์นะคะตอนเช้าจะได้สบายตากันเนาะอ้าวต้นแรกที่ให้ดูค่ะ เจ้ากรุงเวียงไตรใครมีกันหรือยังคะ นะเป็นบอนที่สวยมากต้นหนึ่งแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะเขาจะไม่สูงมากนะคะจะสูงประมาณนี้แต่ว่าใบเขาโตแล้วก็ใบหนา ค่ะ แตกหน่อช้าหน่อยนะคะแตกหน่อช้าหน่อยถ้าใครที่ต้องการก็จะต้องรอคงต้องรอนานนะคะคงต้องรอนานแต่ก็แจ้งความประสงค์มาไว้ได้ นานแค่ไหนก็จะรอน่ะให้ได้นะคะ ต่อมาค่ะอันนี้รอไม่นานนะคะรอไม่นานเพราะว่าเขาแตกหน่อดีมากแตกหน่อเก่งค่ะ หนุมานประสานกายนะคะหนุมานประสานกายเนี่ยดูสิ แม่เต่าแยกหน่อเขาออกมาแล้วเขาก็แตกลูกแตกหลานออกมาอีก ค่ะ เป็นบอนที่เคยมีราคาแพงมากเมื่อปี64นะคะตอนนี้ไม่แพงแล้วค่ะราคาหลักร้อยแล้วนะถ้าใครอยากได้ก็ทักมาเนี่ยต้นแม่พันธุ์ของเขา ถ้าใครรับไปรับรองว่าสวยเหมือนแม่แน่นอนนะคะ นี่ หนุมานประสานกาย บอนตัวนี้นะคะ ความโดดเด่นของเขาคือ เขาก็แตกกอดีนะคะความสวยตรงเนี้ยคือความเด่นของเขาเนี่ยใบของเขามีเสน่ห์มาก ทีนี้ ข้อจำกัดของเขานี่ก็คือว่า ตอนเด็กๆนี่เขาจะโตช้าหน่อยนะคะเขาจะโตช้าแต่พอรากเข้าไปดีพอเขาโตแล้วนี่ดูแลง่ายแต่ก็ดีเหมือนกันนะคะแต่ก็ดีเหมือนกันเพียงแต่ต้องรอช่วงแรกๆอันนี้คือจากประสบการณ์ที่แม่เต่าเลี้ยงบอนมานะคะไม่ได้พูดเผื่อคนอื่นนะคะพูดจากประสบการณ์ของตัวเองแต่ว่าถ้าเป็นหน่อแล้วเนี่ยเราแยกออกมานี่โอ้โหแตกหน่อดี แล้วก็ถ้าเขาจะสวยเขาจะต้องสวยมาตั้งแต่เกิดเลย เขาจะต้องด่างมาตั้งแต่เขาจะต้องป้ายมาตั้งแต่เกิดนะคะ ถึงจะมั่นใจว่าเขาป้ายแน่นอน นะเขาแตกหน่อออกมาจะต้องเห็นความป้าย แต่ถ้าแตกหน่อออกมาแล้ว ชมพูหมดแบบนี้ไม่ต้องลุ้นนะคะแม่เต่าไม่แนะนำให้ลุ้นนะไม่แนะนำให้ลุ้น อันนี้คือสีเขาสวย มีเขียวมีชมพูมีแดงมีชมพูแบบนี้มาโอเค ใช่เลยสวยแน่นอนนะคะ อ้าว ต้นต่อมาที่จะโชว์ความสวย อันนี้มาดู โดดเด่นเหลือเกิน เนี่ยเห็นไหมตั้งอยู่กับเพื่อนเขาก็ยังเด่น เขาเป็นต้นที่สูงแต่ก็ลำต้นแข็งแรงนะคะ แล้วใบของเขาก็แข็งนะคะ เขามีชื่อว่าเทพอักษรา เป็นบอนกาบนะคะ เป็นบอนกาบ ชื่อว่าเทพอักษรา ต้นนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีมากนะคะ ทั้งลักษณะของลำต้น ลักษณะของใบ ลวดลายของเขา เนี่ย สวยค่ะ นี่ อันนี้แม่เต่าเพิ่งแยกหน่อของเขาออกไป เขาก็เลยอยู่คนเดียวโดดๆนะคะ เพิ่งแยกหน่อออกไปก็มีส่งไปบ้างแล้ว อ่ะต้นนี้ อันนี้คือ ตับจังหวัดนะคะ สวยงามมาก สีเขาออกทองทอง เนาะสีเขาออกทองทอง ชื่อว่า จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เป็นตับจังหวัดชื่อว่ากาญจนบุรีนะคะ โอ้ยสวยสวยแม่เต่าชอบเหมือนทองน่ะ มาดูต้นนี้มีความพิเศษ พิเศษคือแผงไปได้เยอะ แม่ของเขาจะออกแดงๆนะคะ จะออกแดงๆ แล้วก็มีจุดสีขาวๆ แต่พอลูกออกมานะคะ พอลูกออกมา อันนี้จากการผ่านะคะ อันนี้คือจากการผ่าแล้วเขาแผงไปได้หลายหน้ามากนะคะ นี่ดูสิ อันนี้ก็ใช่ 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 มีชื่อว่าศิลาหุ้มทอง จริงๆแล้วแผงเยอะกว่านี้ มีหลายชนิดกว่านี้อีกนะคะ แต่วันนี้แม่เต่าเอาออกมา3ชนิดนี้ให้ได้เห็น ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ว่าเขาสวยเราจะต้องดูว่าตอนเล็กๆเขามีหลากสีไหมนะ ถ้าต้นไหนเขาจะมีสีแบบนี้เขาก็จะมีมาตั้งแต่แรกนะคะ ถ้าเขาจะเขียวแบบนี้เขาก็จะเป็นแผงเขียวมาเลยอันนี้นะก็ไม่ต้องไปลุ้นรอว่าเขาจะออกสีหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้แหละเต่าก็ยังไม่เคยเลี้ยงแต่ว่าดูแล้วนี่ ถ้าต้นไหนที่ลายมาแบบนี้โตมาเขาก็จะลายแบบนี้ หรือต้นไหนที่เขาจะเป็นสีแบบนี้เขาก็จะเป็นมาตั้งแต่เด็กนะคะ เขาแผงได้เยอะนะคะ นี่คือศิลาหุ้มทอง ถามว่าเขาเป็นแบบนี้ ลูกเขาออกมามีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ไหม มีโอกาสนะคะ ลูกจากการที่เขาแตกหน่อ เพราะว่าเข้ามาจากแม่พันธุ์ต้นเดียวกันนะคะ จากสวนของน้องนุ่นนะคะ สวนบอนสีสุขสันต์น่ะ เพราะนั้นต้นแม่ต้นเดียวแล้วให้ลูกมาแล้วก็แตกขยายแพร่พันธุ์ออกมาเป็นแบบนี้ เพราะนั้นโอกาสที่เขาจะกลับเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือจะมีสีเขียวออกมาเวลาออกหน่อแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ คือถ้าเลี้ยงบอนความสุขมันอยู่ตรงไหน ความสุขหนึ่งดูที่ความสวยงาม ความสุขอันที่สองคือได้ลุ้นนะคะ ได้ลุ้นได้ดูใบออกมาจะเป็นยังไงนะ ทีนี้ในเรื่องของการดูแล ในเรื่องของการเลี้ยงก็มีถามเข้ามาเยอะนะคะ หาแม่เต่าว่าอย่างวันก่อนก็มีอยากจะขอซื้อดินสำหรับที่จะไปปลูกแม่เต่าไม่ได้ทำขายนะคะ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ย ไม่ได้ใช้ยา นะคะ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น สิ่งที่เอามาใช้ก็คือ ดินค่ะ ดินใบก้ามปูนะคะ หรือใบฉำฉาไปกวาดเอาใต้ต้นมันก็จะมีดินติดมาด้วย แต่ความสำคัญก็คือดินที่เอามานั้นจะต้องมีการตาก ผึ่งแดดให้แห้ง3รอบ แล้วค่อยเอาใส่กระสอบไว้ เอาไปไว้ในที่ที่ฝนไม่ตกถูกนะคะ พอจะใช้ก็เอาออกมาใช้ มันเป็นการฆ่าเชื้อไปแล้วนะคะ ฆ่าเชื้อโรคแล้ว ถึงเอามาใช้ แต่ถ้าเอามาแล้วไม่ตากไม่อะไรเลยนี่ โอกาสที่มันจะขึ้นรา โอกาสที่จะเน่าจะอะไรก็มีเยอะนะคะ เชื้อโรคจะเยอะติดมากับดิน มันเทคนิคอยู่แค่นี้เองนะคะ ในการเลี้ยงบอนสี แล้วก็ตั้งอยู่ในน้ำนะคะ ตั้งอยู่ในน้ำ เขาจะชอบความร้อนชื้นนะคะ แห้งๆเขาไม่ชอบนะ บอนสีเขาไม่ชอบแห้ง ถ้าตั้งแบบแห้งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแตกกอดีนะคะ ไม่ค่อยแตกกอดี แต่ถ้าแช่ในน้ำเนี่ยโอ้โห เห็นแล้วแตกกอ เดี๋ยววันใหม่จะพาไปดูไอ้ที่เลี้ยงในตู้นะคะ เลี้ยงในกระถางบัวเดือนที่5แล้ว แล้วก็ครบ1เดือนอีก2กระถางที่ทำใหม่ว่าเป็นอย่างไร ติดตามความก้าวหน้าเนาะ แต่วันนี้ให้มาดูความสวยงามของ 4-5 ชนิดนี้นะคะ ประทับใจอะไรยังไงติดต่อมาที่แม่เต่านะคะ ถ้าหากว่าติดต่อมาแล้วไม่มีต้นเล็กในบางชนิดไม่มีต้นเล็กให้แล้วนะคะ เพราะว่าหมดแล้ว ก็จะต้องรอเข้าคิวรอในสมุดเล่มนี้นะคะ อาจจะนานหลายเดือน หรือบางต้นก็อาจจะมีให้เลย ก็ติดต่อเข้ามานะคะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่เต่านะคะ อย่าลืมค่ะ ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกันยังคิดถึงกันนะคะ สวัสดีค่ะ